ว่ารักตัว พ่อเลี้ยงอบรมบ่มนิสัยสั่งลูกหญิงชายเจ้าอย่าทำชั่วให้คบบัณฑิตเอามาเป็นมิตรกับตัวใดในชั่วลูกจงอย่าทำเห็นใครทำชั่ว
ไม่ให้เลยดีแล้วแม่
ไม่อะ
คนอยู่ใกล้ๆไม่ต้องให้เราให้พวกมาไกลๆนี่นะ
เหรอ เอา ในเห็นใคร ละทำชั่วอดีเอาตัวออกดีก็อย่า อีอย่าทำอย่างเขา ของบัณฑิตเอามาเป็นมิตรกับเราเนี่ยอย่าไปเข้าพวกกันสะพาน ลูกทำดีแม่ดีมีหน้า ถ้าลูกชั่วช้า อายชาวบ้านว่าลูกอีคนนี้หลานอีคนนั้นมันมีสันดานไม่ค่อยสู้ดี
เป็นไงลูกเอ
คุณบิ้ดรมารดา
ย ทำไม
เป็นพระ
สาธุ
ของลูกทุกคน
เขาบอกว่าลูกคนใดทำชั่ว
เป็นยังไง
มันก็เหมือนงัวที่มันแหกคอก
ครับ
โบราณท่านบอกเอาไว้ตรงถึงความดีของพ่อของแม่จะหมดแค่นี้เองถ้าลูกไม่เกรงบิดรมารดา
อย่างนั้นอย่างนั้น
แม่สอนคำหนึ่งมันก็เถียง
ครับ
พ่อบอกคำหนึ่งลูกมันก็ย้อน
ย้อน
บางทีทำหน้างอซะจนเกินงามงามซะจนเกินงอนค้อนตาคว่ำเดินส้นตอมกระดันปุ้งปังปุ้งปัง
ไม่พอใจเลย
ประชดพ่อประชดแม่
อย่างนั้นอย่างนั้น
ลูกดีเขาเปรียบมันลูกแมลงผึ้ง
ทำไมไม่อย่างนั้นน่ะ
เอาดูผึ้งสิ มันบินเนี่ยมันสร้างรวงสร้างรังไปหาน้ำบงน้ำหวานมันเลี้ยงรังมันนะ
ตรงนั้นสิ
ตัวนิดเดียวสร้างรังใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเต๋อ
ทำไมทำได้
ใช่ไหมนะ
ครับครับ
ลูกดีเขาเปรียบมันลูกแมลงผึ้ง
ครับ
ลูกทำตัวเหม็นหึงเขาเปรียบมันลูกแมลงวัน
แมลงวันยังไงอีกอะ
เอาไม่เคยได้ยินไงนะ
ทำไมเอา
เดินไปบ้านเหนือเขาก็นินทาลูก เดินไปทางบ้านใต้เขาก็นินทาว่าลูกว้ายลูกมึงนั่นชิบหายขับรถวันวันไปแอบไปแอบ คัน
ใช่ใช่ใช่
ว่าแต่เรื่อง
เออ
นะ
จริงจริงจริง
มันเหม็นหึงมันลูกแมลงวัน
ครับ
ลูกนอนหลับกลางวันเขาเปรียบมันลูกแมลงสาบ
ยังไงอย่างนั้นอีกครับ
ลูกเถียงพ่อเถียงแม่เถียงคำไม่ตกฟากเขาเรียกว่าลูกแมลงป่อง
ครับ
ลูกคนไหนที่มันทำตัวจองหองเขาเรียกว่าลูกอึ่งอ่าง ลูกแทะสมบัติพ่อแทะสมบัติแม่เสียทุกอย่างเขาเรียกว่าลูกมอดลูกปวก แล้วเราจะเป็นลูกอะไร จะเป็นลูกแก้วสารพัดนึกหรือว่าจะเป็นลูกแก้วสารพัดพิษ ฉะนั้นเนี่ยเสือเอ้ย
ครับ
โบราณท่านกล่าวเอาไว้ว่าพ่อกับแม่เนี่ย เปรียบเหมือนพระนะ
เปรียบเหมือนพระเลยเหรอ
เขาเรียกว่าพระในบ้าน
อ๋อพระในบ้าน
ใช่ อย่างเราเนี่ยเป็นพระในวัด
พระในวัด
วันนี้เนี่ยนั่งอยู่บนที่สูงคนอื่นเขาก็กราบเขาไหว้นิยมบูชา
ครับ
พรุ่งนี้เผลอๆไปสึกไปลูกเขยบ้านใครจะไปรู้แล้วไปเป็นผัวเจ้าบ้านใครจะไปรู้แล้ว
เออปล่อยให้ชาวบ้าน
มันก็ปลดแล้ว
ปล่อยให้ชาวบ้านชาวช่องเขามีผัวดีๆกันเถอะ
ใช่ แต่คนที่สำคัญที่สุดก็คือพระพ่อพระแม่
อ๋อที่อยู่ในบ้านเรานี่เอง
ไม่มีวันสึกออกจากใจลูกได้เลย
ครับ
ฉะนั้นมันมีกลอนอยู่กลอนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพระองค์แรก
ครับ
เสือลองให้โยมได้ฟังได้ไหม
พระองค์แรกเนี่ยนะ
พระองค์แรกของพวกเราเนี่ยคือใครกันนะ
อ๋อจะให้ว่าเป็นกลอน
จะเป็นพระในวัดหรือว่าเป็นพระในบ้านลองฟังกันดู
ครับ
ใช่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 
พระ องค์แรก ที่คอยประคับประคอง ตั้งแต่ในท้อง จนออกมาร้องแหว พระองค์นี้ นี้ก็คือแม่ เฝ้า คอยดูแล เลี้ยงเราและเฝ้า อุ้มชู สองมือแม่ ที่คอยจับเป ควาย ลูกเจ็บที่ไหน ตรงไหนเมื่อไรแม่รู้ แม่ นี้มีดีทั้งคู่ ลูกจงตรองดู ร้ายมือพระผู้ทรงคุณ อ้อมอก แม่ช่างมีอาถรร ที่ได้หนาวสั่น อ้อมอกแม่น้ำยังอุ่น ทุกร้อนคราใด จะหายใจว่าวุ่น สองมืออุ่นๆแม่วางที่กลางใบหน้า พระองค์แล ที่แท้คือพ่อแม่เอง ลูกได้ยินเพลงพ่อแม่กล่อมแกว่งเพพายมา พระองค์นี้ มีพระคุณท่วม ฟ้า ลูกตื่นลืมตา มาแล เจอพ่อ แม่ก่อนใคร เขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าพ่อ ขึ้นชื่อว่าแม่ ยากแท้ก็คือผู้รับกรรมเลี้ยงลูกมาตั้งแต่ตาดำๆตั้งแต่เช้ายันค่ำท่านยังคอยดูแล ตีกงมันก็สะเทือนกรรมตีน้ำลงไปมันก็สะเทือนฟ้า
ครับ
เวลาชาวบ้านเขาด่าลูกแล้วมันเจ็บอกใครระหว่างมิถูกอกพ่อแม่ข้าหรือว่าถูกอกใคร เมตตาจิตตังลูกทุกคนมีความคิดมีการศึกษา แต่ลูกน้อยคนที่จะคิดได้ เวลาพ่อทำผิดแม่ทำผิดลูกทำผิดพ่อแม่ให้อภัย
ครับ
แต่ถ้าวันใดลูกทำเขาเรียกว่าพ่อแม่ทำอะไรไม่ถูกใจลูกบ้างเนี่ยนะ
เป็นไง
นางงอทำตาขวางเหมือนพระไอ้ง่าม
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่พอใจพ่อ
บางทีในสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ลูกขอยืมตังค์พ่อขอยืมตังค์แม่
เป็นไง
อุ้ยไม่เคยทวงอะ
ไม่ทวงแล้ว
แต่ถ้าเมื่อไหร่พ่อแม่ไปยืมตังค์ลูกเมื่อไหร่นะ
ทำไมล่ะครับ
อุ้ยมันทวงเช้าทวงเย็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย
โอ้โห
แล้วเรียนรุ่นนี้เนี่ยนะมีแต่ทุกข์
ยังไงล่ะเนาะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่นะมีแต่สิ่งแต่เสีย
ครับ
ถ้าลูกเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
เป็นไง
ไปมีครอบมีครัวหรือว่าผัวมันทิ้งลูกเราก็ต้องตกเป็นไม้
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
จะไปมุ่งหามิตรจะไปคิดมีใหม่
เป็นไง
เขาทำให้ลูกเป็นไม้ก็มองมองเมียงเมียงเขาจะทิ้งจากเรือนเขาจะเชือนจากบ้านจะทำแต่หลานไว้ให้แม่เธอเลี้ยงปีละคนสองคนจนหัวลายเลี้ยงพ่อแม่ต้องเลี้ยงก็เพราะมันเป็นหลานอกตาอกยายตะพายแต่ทุกข์เมื่อก่อนเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานสุมหัวเป็นก้อนดังก็นอนกินมันต้องอดอัดอั้นทั้งตาทั้งยายไม่ทันลุงแจ้งไม่ทันลุงเช้าบางอ่อนกินเข่าแล้วบางอ่อนกินไข่บ้างมาอ่อนตาบ้างมาอ่อนยายบ้าง
เป็นไง เป็นไง
เป็นไง
ดูดนมใหญ่บ้างดึงนมยาย
โอ้โห คนเป็นพ่อเป็นแม่มีแต่ทุกข์
บางทีเนี่ยเลี้ยงลูกมาแล้วนะ
ครับ
อาจารย์เสือ
เป็นไง
อุ้ย เดี๋ยวต้องมานั่งเลี้ยงหลาน
ต้องเลี้ยงลูกลูกของลูกอีกแหละ
เนี่ยไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยเลี้ยงหลานกันไปแถวหมดเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
เดี๋ยวเฮ้
ทำไมอะ
เดี๋ยว
ทำไมล่ะ
ยังเดี๋ยว
ยังอะไรแล้ว
ไม่หมดกรรมไม่หมดเวร เดี๋ยวนั่งเลี้ยงเหลนกันไปจนตายพวกแกนะ
นั่นเจียว
ใช่ไหมเล่า
ครับ
นี่เขาเรียกว่าชีวิตของความทุกข์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่
อย่างนั้น
ฉะนั้นแล้วเราในฐานะของความเป็นลูกเนี่ย
ครับ
เราให้อะไรบ้าง
น่าคิด
เราให้อะไรกับพ่อกับแม่บ้าง
หนอ
ลองมาถามอาจารย์ชุติเดชบางทีเนี่ย
ถามอะไรแล้ว
มีบ้างไหมลูกดีๆลองให้โยมฟังสักหน่อย
ยังไงคะนั่นน่ะ ลูกดีๆเหรอ
หรือไม่ก็ลูกชั่วๆก็ได้
แม่
มาเปรียบมาเทศให้โยมได้ฟังหน่อยเป็นกลอนเพราะๆสั้นๆเอายังไงล่ะ
ครับ เอาอย่างนี้กันดีกว่าพระเดชพระคุณ ตรงจังหวะพอดี
พระเนี่ยเอาได้ด้วยเหรอ
อุ้ย
ปากไม่ดีจ้ะ
มันคนละเอา
นะคนละอย่างแล้ว
ฮะ
เราคนละอย่างโยมก็
นึกว่าจะเอาไปไว้บ้านอะไรเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
นึกว่าเอาอย่างนั้น
ไม่ใช่ละ
สาธุขอให้คิดอย่างนั้นทีเถอะ
ไม่ โยมก็ขอมาพอดีพระเดชพระคุณ
เอาอะไร
เอาช่วงลูกดีแล้วก็มาเป็นเหล่ตะกอนสักเรื่องนึงเป็นไง
อ๋อ
โยมเขาขอมาแล้ว
ขออะไร
เขาบอกเอาลูกแบบดีๆสักหน่อยพระเดชพระคุณว่างั้น
เอาลูกแบบดีๆอ๋อคนขอเหรอมีคนขอ
ลูกดีๆมันมีหลายเหล่นะ มีคนขอ
แล้วไม่เห็นเราให้เราก่อนบ้างเหรอ
ให้อะไรเล่า
ฮะ
ให้อะไรเล่า
เอ๊ะ
ไอ้ขอเนี่ยไม่ต้องให้เราก่อนเหรอ
ไม่ใช่เราต้องขอโยมก่อนสิ
ต้องขอโยมก่อนด้วย
เอ้าเนี่ยพอโยมขอเราเรายังให้แล้ว
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้ทีนี้เราก็ขอโยมบ้างเอง
ขออะไรคะล่ะ
ก็เราเทศเรื่องอะไรแล้ว
เขาขอเรื่องนี้เข้ามาสุบินทกุมารว่างั้น
อ๋อ
เขาฟังกันไม่เบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ ฟังกันบ่อยแล้วก็ฟังกันซ้ำๆแต่คนก็ขอมาอีกแก
ชอบ ชอบ
ชอบ
สุบินเนี่ยชอบ
ชอบ
อ๋อ
ได้
เอาแล้วได้
ได้
เนาะ
แล้วขออะไรโยมล่ะ
บัดเดี๋ยวโยมเขาขอเราเราจัดให้
เราจัดให้แล้ว
แต่เวลาพระขอโยมบางอย่าขัดใจก็แล้วกัน
โอ้ เออใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองเป็นเรื่องสักเรื่องหนึ่ง
เอาเขาขอเขาไว้สุบินทกุมาร
หนู
โยมก็อยากฟังว่าอย่างนั้น
เอาแบ่งตัวก่อนเดี๋ยวพี่เป็นลูกเองก็ได้
โอ้โห
เป็นลูกว่างั้น
พี่อายุ
โอ้ อย่างพระเดชว่าคนมันไม่เหมาะก็เป็นลูกละ
เลือก
เป็นไรอ่ะ
เป็นแม่
โอ้โหมักเอกนี่
เลือกเอา
เลือกไม่เผื่อแผ่คนอื่นเลย
กับพี่อายุมากแล้วอะ
ทำไมเล่า
เป็นลูกสักทีเถอะ
เอางั้นเนอะ มันจะขัดกันนะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาไงแล้วก็เดี๋ยวคุณ
ในฐานะที่หลวงพี่เนี่ยพันเตอาวุโสที่สุด
ครับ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 
เอาพูดง่ายๆก็แก่ที่สุดแล้ว
เออว่าไง
แก่ก็แก่
เออ
แต่ก็ไม่ได้ไปแก่บนหัวใครนะ
เอาแก้ว
เอาไอ้แก้ว เอาไงก่อน
เดี๋ยวเป็นแม่ก็ได้
อ๋อพระเดชพระคุณจะเป็นแม่ว่างั้น
และไอ้สองตัวเนี่ยจะเป็นอะไรก็แบ่งกันเอา
เอางี้ละกันพระเดชพระคุณเป็นแม่แล้วกัน
ได้ที
นะอ่ะ
นะเอางั้นเนาะครับครับ
เนาะ เนาะแล้วใครเป็นลูกอ่ะ
นู่นเลยนู่นเลย
อ๋อนี่นะเสือเป็นลูก
นี่นะ
เหมาะหน่อย
ลูกเสือลูกเสือ
ลูกเสือลูกเสือ
มีแม่
เอ๊ะ เลี้ยงลูกเสือเลี้ยงลูกตะเข้นะเนี่ย
แล้วผมเป็นหลวงตาเอง
อ๋อเป็นหลวงตา
มีแม่ก็เป็นแม่แม่ก็เบาหวานซะด้วยโยม
เด็ดลูกอย่าว่าแต่แม่เป็นเบาหวานเลย
ทำไมครับ
นี่หลวงตานี่ก็เป็นนี่ไอ้ผมแห้งๆเนี่ยนะ
จะเที่ยวไปพูดไป
เอ้าใครขึ้นก่อน
เอา อะ
เอาแม่ขึ้นก่อนไง
เอาแม่ต้องขึ้นเลยเนี่ยนะ แม่ต้องขึ้นก่อนใช่ใช่ใช่
แม่แก่สุดก็ต้องขึ้นก่อนสิ
แม่ขึ้นก่อนนะครับ
ครับครับครับ โอ้ยเดี๋ยว
การจะได้จะเทศก็เทศไปผมจะนั่งฟังนะ
อะไร ทำไม
เดี๋ยว
อะ มันเป็นยังไง
ไอ้ พระเดชพระคุณ
ทำไมนะ
จะร้องอะไรอ่ะ
ทำไม
ดูไอ้เบาหวานคนนี้มั่งนะ แล้วมันจะน็อกล่วงเข้าไปแล้วเอาแต่พอประมาณปานกลางปานกลาง
เอาแต่พอดี
เทศอยู่ศาลาไม่ต้องไปยอดตาลนะ
อ๋อเมื่อกี้มันร้องสูงไป
โอ้สูงไป
ลดลงมาต่ำๆหน่อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ๋อ
ครับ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 
เอาซอบๆหน่อยน้องๆไม่ได้นุ่งแพมเพิร์ส
ชอบ
จา
ใช่โอ
ลี้
ย
นะเล
มันก็ต่ำไป
ก็บุญไต่ศาลาร้องสักงั้นนะ
พระปิดโลกเดี๋ยวใจอยากเนอะ
อ๋อเมื่อกี้ก็
เอาพอปานกลางปานกลาง
เอาพอดีนะ
พอดีพอดี
จ้าพอดีไหมพอดีไหม
พอดีพอดี
รีไหวไหมล่ะไหว
ไหวไหวไหว
เริ่มพอได้ไหมได้ไหมเนี่ยฝั่งนี้เนี่ย
โอ้ ย มันเรื่องน้อยจริงไหมนี่
จบไปเรื่องนี้
จ้า ริเรมขอเพิ่มนิพพน แนกเทพบุคคลที่รู้จักคุณนี่ขอปวงทานจงมันเทศทูลคนรู้จักคุณ แน่กระตัญญู ถ้าหากใครจำคำอยากได้ถึงแม้นตัวตายแต่เช ยังอยู่ผลบุญจะข้ามคนชะดำคำผู้เทเสียงจองหู แหวกมัน ชนที่โลกนิยมเฝ้าชมกินแน่ก็เหมือนสุบินแน่ถ้ากุมมารผู้มีน้
ใจสดใส ข้าแน่ก็จะเปรียบปราณละดุจดวงมณี เจ้าเกิดมา กำพร้าพ่อ อายุน้อย ได้7 ปี ได้เห็นหน้า พ่อ น้องเพียงนี้คุณพ่อ เรามี กรรมเวราพ่อก็เป็นพานอยู่บ้านไม่ติดหาเลี้ยงชีวิต ในทางปานา บุญทานไม่ทำนิ่ง
ไม่เป็นไรแม่ เงินมีน้อยไม่เป็นไรถอดไอ้สร้อยในคอก็ได้
บุญทานไม่ทำ บุญทานไม่ทำสร้างกรรมหนักหนา ข้าวเนื้อเบื่อปลาเป็นนิด จะการถวยเทพไทย
โอ้ย เดี๋ยว
ฮะ
ไอ้หนู ครับเครื่องเสียงก็ดังฮึมฮัมฮึมฮัมอย่างเนี้ยเปลี่ยนคำได้ไหม
ทำไมแล้ว
จากถวยเนี่ยเป็นองค์ได้ไหม
เอาถวยไม่ชอบ
เดี๋ยวคนไกลๆเขาฟังไม่ชัดมันจะไม่ถวยซะนะมันจะกลายเป็นรวยซะนะ
อ๋อเปลี่ยนถวยเป็นองค์นะ องค์เทพไทยไม่ต้องโปรดอาฆาตมาโทษนี่กระทันหันอากาศยกรรม